ข้าหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้อื่น
เราสนิทกันแล้วเขาไม่ใช่คนอื่นนี่
ไม่สนิท
เจ้ารู้ได้ยังไง
อยากรู้นะ
พวกเรามาคืนดีกันเถอะนะ
ไปให้พ้นเลย ข้าอยากพาคนผู้หนึ่งกับอึนเซินผู้จื้อชูพากลับไป ซ่อนเขาไว้
ท่านจะกล้าไล่ข้า หลานจ้านช่วยข้าด้วย
อะไรกันเนี่ย ผ้าคาดหัวเป็นของสำคัญ มีพ่อแม่ภรรยาและลูกที่แตะต้องได้ ออกล่ายามราตรีห้ามดื่มสุรา
หลานจ้าน
อย่ากวน